เพื่อนๆที่รักคะ ใครที่ยังติดอยู่ในคำว่า 3D 4D 5D แม้แต่คำว่าโลกเก่าโลกใหม่ระบบเก่าระบบใหม่ ลองเปิดใจรับฟังคลิปนี้นะคะ และก็เอาแต่ประโยชน์เข้าตัวเท่านั้นนะ โอเคนะคะรักตัวเองก่อน สิ่งที่แอดมินนำเสนอตอนนี้ไม่ใช่ข้อมูลค่ะ แต่นี่คือความจริง ของการเป็นมนุษย์ ในโรงเรียนโลก การยกระดับจิตไปสู่การหลุดพ้นจากระบบ คือการหลุดพ้นที่จิต ระบบดวงดาวระบบโลกวิญญาณต่างๆวันนี้จะยังไม่พูดถึง วันนี้จะพูดถึงระบบชีวิตค่ะ ยกระดับจิต จิตที่ยกระดับมีร่างกายไหม เรายังมีร่างกายและเรายังต้องอาศัยปัจจัยสี่หรือไม่ ร่างกายนี้การใช้ชีวิตนี้ คือฝั่งขันธ์ห้านะคะ แอดมินกำลังจะพูดถึงฝั่งของการใช้ชีวิตนะ ไม่ใช่ฝั่งของจิตนะ เรายังคงต้องรับผิดชอบชีวิต และดูแลชีวิตนี้ แล้วเมื่อตระหนักแล้วว่าทุกชีวิตก็ต้องหาเลี้ยงชีพก็มาดูกันว่าจะทำอย่างไร ให้ชีวิตมันง่ายขึ้นถึงแม้ว่าจิตจะปล่อยวางไปแล้ว ไม่ยึดติดอะไรแล้วแต่ความลำบากก็ยังจะส่งผลทางร่างกาย มันกระทบกายได้อยู่ถึงแม้มันจะไม่กระทบใจเราแล้ว แต่จะต้องเมตตาและดูแลร่างกายของตัวเองก่อนไม่ว่าจะเป็นปุถุชนเป็นนักบวชเป็นอริยชน หรือว่าแม้แต่เป็นพระอรหันต์แล้วก็จำเป็นต้องใช้ปัจจัยสี่เหมือนกัน ใครที่รอองค์เทพประทานพรส่งเงินมาให้ ใครที่รอจักรวาลส่งมาให้คุณต้องทำงานนะคะสร้างเหตุ ที่มันคู่ควรที่จะได้รับ มันจะมาในลักษณะของผู้คนนำมาสนับสนุนมาจุนเจือช่วยเหลือกัน มันบ่งบอกถึงสิ่งที่พวกเราทำ ที่บอกตัวเองว่าเป็นแสงสว่างนะคะ บ่งบอกถึงผู้คนได้รับประโยชน์จากแสงสว่างที่คุณส่งออกจริงๆออกถึงผู้คนได้ใช้ได้รับประโยชน์จากแสงสว่าง ของคุณจริงๆ พวกเขาจึงต้องการที่จะมาร่วมกันช่วยกันเพื่อที่จะให้มันสว่างขึ้น และนั่นก็หมายถึงสันติสามัคคีใช่ไหม ก็มาร่วมกันแบ่งประโยชน์ออกสู่ภายนอกให้คนอื่นๆด้วย ให้คนอื่นๆได้รับประโยชน์เช่นเดียวกับเราได้มากขึ้นด้วยนี่คือความร่วมมือขยายจากภายในสู่ภายนอกไหมสิ่งนี้เป็นรูปธรรมในการช่วยเหลือกันไหมคะหรือว่ามีแต่แนวคิดแล้วก็ขัดแย้งกันไปเรื่อยๆ มีเพื่อนๆหลายๆคนที่ ติดตามกันมาเห็นแอดมินทำหนังสือสวดมนต์ออกมา แล้วถามมาว่าเขาคือศาสนาคริสต์สวดมนต์ไม่เป็น มีวิธีไหนที่จะแนะนำเขาบ้างไหม ก็เลยต้องโยงมาในเรื่องของคู่มือแล้วก็เหรียญค่ะ ว่ามันจำเป็นอย่างไร มันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น และปัจจัย 4 เป็นความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์ ไม่ว่าศาสนาไหนก็ต้องมีชีวิต แล้วก็ต้องอาศัยปัจจัย 4 ใช่ไหม อาหาร ยา เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย หาปัจจัย 4 ผิดทาง ผิดกฎหมาย ก็โดนจับเป็นทุกข์ หาแบบถูกกฎหมายก็ไม่คล่องตัว กายก็ทุกข์ใช่ไหม เพราะเรายังต้องดูแลร่างกายของเรา บางคนอาจดูแลทั้งครอบครัว พ่อแม่ ลูกๆ แม้จะยกระดับไปสู่ 12D หากยังมีชีวิตอยู่ ยังไงก็ยังต้องใช้ค่ะ ค่ารถค่าเดินทางกินอยู่ เดี๋ยวนี้ค่าหายใจออกไปนอกบ้านก็เสียแล้ว ครูบาอาจารย์พระอรหันต์พระโพธิสัตว์ที่ท่านกำลังสร้างบารมี แม้แต่พระโพธิสัตว์ที่ท่านบารมีเต็มแล้ว ที่ยังมาโปรดชาวโลกอยู่ ท่านยังต้องกินอยู่ แล้วก็มีค่าเดินทาง ค่ายา แต่ว่าท่านต่างจากพวกเราตรงที่ความปรุงแต่งแล้วก็กิเลสตัณหาท่านไม่มีแล้ว แต่ก็ยังต้องกินเพื่อประทังชีวิตในการสร้างคุณงามความดีต่อไป หนังสือเล่มนี้ก็เลยให้ชื่อว่ายาสามัญประจำบ้านไงคะ ก็จะช่วยให้เรื่องปัจจัย 4 สะดวกขึ้น จะศาสนาไหนก็ช่างความจำเป็นพื้นฐานมันมี เพียงแค่เล่มนี้เรานำเสนอวิธีสวดมนต์เท่านั้นเอง ในการสร้างสรรค์ตั้งต้นที่ดีที่สุดที่เรารู้จักนะคะ เป็นการดึงพลังงานที่ดีมาปรับ เพื่อดูแลชีวิตของเราให้คล่องตัวขึ้น ก็ครูบาอาจารย์หรือไม่ก็ผู้นำเสนอแอดมินเองก็มีความรู้มาแบบนี้ ถึงบอกไงคะว่าที่เรานำเสนอคือภายใน ก็หมายถึงการวางอารมณ์นั่นแหละค่ะ คุณได้อ่านเทคนิคในเล่มนี้นะ แล้วไปปรับใช้คุณจะจัดระบบระเบียบของตัวเองได้ หรือจะสวดบทไหนในศาสนาคุณก็สามารถรู้ว่าจะคัดจะเลือกยังไง และข้อสำคัญในเล่มนี้คือวิธีการใช้เหรียญ เหรียญจึงเป็นสัญลักษณ์ของเลขาคณิตไงคะ เราไม่ได้เอาพระมาห้อยคอ ไม่ว่าศาสนาไหนก็ทำวิธีที่อยู่ในเล่มนี้ได้ทั้งหมดค่ะ อย่าตั้งข้อจำกัดให้ตัวเองนักเลย ดูว่าเราได้ประโยชน์อะไรดีกว่า หากยกระดับจิตแล้วไม่มีที่ซุกหัวนอน ชีวิตมีแต่ปัญหา โรคภัยรุมเร้า มันใช่ไหมคะแบบนี้ จะไม่คิดปรับเปลี่ยนสิ่งที่หวาน หรือว่าสร้างสารตั้งต้นใหม่เลยเหรอคะ สิ่งนี้เป็นพลังงานจักรวาลค่ะ เป็นพลังงานธรรมชาติ ที่จะมาช่วยสนับสนุนความจำเป็นของชีวิตตามธรรมชาติของเรา ตามธรรมชาติของร่างกายเนี้ยแหละค่ะ ไม่เกี่ยวกับศาสนาเลย ทุกศาสนาสอนให้มีสัจจะใช่ไหม สอนให้ไม่โกหกใช่ไหม สอนให้เป็นคนดีแล้วก็แบ่งปันใช่ไหม ทุกศาสนาสอนให้บริจาคให้ทานใช่ไหมคะ ทุกศาสนาสอนให้ช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหม ทุกศาสนาสอนให้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมใช่ไหม ทุกคนรู้จักทุกข์รู้จักสุขรู้จักเกียรติ รู้จักรักใช่ไหมคะ รู้จักคำว่าสงบสันติ รู้จักทุกคนรู้จัก แล้วจะแสดงออกมายังไงก็แสดงออกมาจากใจ ในความเป็นมนุษย์ไง นี่แหละค่ะคือมนุษยธรรม คือธรรมประจำมนุษย์ค่ะ คือธรรมประจำมนุษย์มันไม่เกี่ยวกับการแบ่งแยกใดๆเลยไม่เกี่ยวเลย ไม่มีอะไรเก่าไม่มีอะไรใหม่มันมีแต่ความไม่รู้ มันคือธรรมประจำโลก ความจริงของโลกและยิ่งกว่านั้นคือมันคือความจริงแท้ของจักรวาลด้วยและโลกนี้ก็เป็นแบบนี้จะอยู่อย่างไรให้มันสะดวกสบายขึ้นในยุคนี้อันนี้เป็นประโยชน์ของทุกคนค่ะ เมื่อทำประโยชน์ตนรักตัวเองให้มากพอและเมื่อพร้อม ก็คือประโยชน์ของสังคมใช่ไหม รู้ให้ถึงแก่นแท้ของชีวิต รู้ให้จริงๆว่าชีวิตคืออะไร และนี่ก็คือระบบของโรงเรียนโลกค่ะและทุกชีวิตที่ยังต้องอาศัยปัจจัยสี่ในระบบโลก พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยบอกว่านี่คือศาสนาพุทธแต่ที่ท่านพูดคือนี่คือพุทธะ ความรู้จริงความรู้แจ้ง คำว่าพุทธะคือผู้รู้และนี่ก็คือสิ่งที่ผู้รู้เขาทำกัน แล้วใครคะที่แบ่งแยก รักเสมอนะคะ